ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสามตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ อ่านอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรที่ทางคอกจะส่งให้ฟรีแล้วทางคอกก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศว่าจะพูดคุยกันลงตัว แล้วก็ถ้าท่านเอาหลายโตหลายโคม ก็ยวนยวนกันได้เรื่องระยะทางนะครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันหน่ายเจียก็ย่อมมีค่ารถค่าใส่ใจ ไอ้คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ งัวเทียนยินอยู่นี่ตัวใดมีตำหนิผมก็สิบอกไปในคลิปไปเลยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวใดบ่ได้มีตำหนิก็บ่ได้กล่าวครับถ้ามีตำหนิจุดใดหม่องใดก็สิแจ้งไปเพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งในการซื้อขายกันครับพี่น้องครับ นอกเหนือ จากที่บ่ได้กล่าวแล้วก็แสดงว่าบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ มีทั้งราคาแยกราคายกด้วยครับพี่น้องครับ ฟังให้จบคลิปเพื่อท่านใด อยากยกไปเลี้ยงทั้งหมดนี่ก็ได้ครับพี่น้องครับ บ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับผมสิเว้ามองขายได้เลยครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์หยังครับพี่น้องครับ มาเมือง จุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียเด้อครับพี่น้องครับแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกเนี่ย ลูกสาวอายุสามเดือนกว่านี่ครับตัวลูกสาว นี่ตัวแม่ตัวแม่สิมีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ ตำหนิไอ้ ผมไปขึ้นงัวครับพี่น้องครับไปขึ้นงัวบัดนี้ งัว งัวมันก็ดิ้นนะครับพี่น้องครับงัวมันตื่นรถมันเลยตำขังรถนะครับบาดบาดสวงน้อยหนึงครับแต่ว่ากับบ่เป็นหยังยางเงินประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้องครับหนังบาดครับพี่น้องครับ นี่ครับยางเงินกับบ่มีตำหนิอันนี้เกิดอุบัติเหตุจากผมไปจับงัวเองครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง แม่ลูกเมียโคมนี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงแม่สดๆอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่ตัวลูกใจลูกกับพ่อเมืองในเกียรติของเพื่อนแล้วครับพี่น้องครับ มานี่ มาเมืองโคมที่สองครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่สองเช่นกันนะครับพี่น้องครับแม่ลอยอย่างนี้สิบบวกเนี่ยแม่ ได้อ้างๆพลๆ คนแบบไทยแหละครับพี่น้องครับผู้ใดหางว่าไทยเลี้ยงก็ลองพิจารณามึงลูกไส้อยู่สี่เดือนกว่านี่ตัวแม่เพิ่นครับ นี่ตัวลูกไส้ตัวหนาด่างหางดอกพญาง่วนี่ครับพี่น้องครับ ตัวดำนี่เด้อครับพี่น้องครับตัวลูกไส้ สำหรับโคมที่สองนี่เอาไปหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับ ครับราคาเราเล่ากันไปเลยครับพี่น้องครับบัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้องยกโคมที่หนึ่งโคมที่สองใส่กันเด้อครับพี่น้องครับ เอาไปสองหมื่นสามพันบาทพ่อครับพี่น้องครับกรณียกครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง ชุดที่สามนะครับพี่น้องครับชุดที่สามนี่เป็นตัวผู้ ลูกผสมบามันอายุแปดเดือน นี่ครับพี่น้องครับ กำลังกินข้าวโพดอยู่นี่ หน้าตาพ่อเมืองได้ครับ เอาไปกินอาหารกินหญ้าจะน้อยก็เป็นตัวไม้หรอกครับพี่น้องครับ กับแม่สาวไทยไก่ผสมนะครับพี่น้องครับอายุสิบห้าสิบหกเดือนแม่นี่ไก่ผสมครับเจียวห่อแล้วนี่ได้ผสมแท้ผมว่า นี่ครับแม่นี่ครับแม่เลี้ยงนี่ครับ สำหรับไอ้ ชุดที่สามนี่เอาไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับนี่ครับแม่เลี้ยงนะครับ บัดนี้ มาเมือง ชุดที่สี่ชุดสุดท้ายครับพี่น้องครับ สายเนื้อนะครับพี่น้องครับเป็นแม่สาว ลูกผสมไอ ออกบีมาเตอร์แล้วครับพี่น้องครับออกบีมาเตอร์ นี่ครับ เล่บีบครับพี่น้องครับประมาณนี้ครับตัวผู้ เล่นี่ครับพี่น้องครับ ตัวผู้นี่ก็อายุประมาณแปดเดือนตัวเมียก็สิบเดือนบวกครับพี่น้องครับ สำหรับชุดสุดท้ายชุดที่สี่เอาไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ บัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้อง อยากยกไปเลี้ยง ชุดที่สามชุดที่สี่นะครับพี่น้องครับเอาไปสองหมื่นห้าพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยกเมื่อนี้ งวดแปดโตนี่ครับยกเมื่อทุกชุดนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ เอาไปสี่หมื่นหกพันบาทพ่อครับพี่น้องครับราคาเราเราเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับบอกสั้นๆให้มันได้ใจความครับกฎกติกาทั้งข้อกับเช่นเดิม อย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากิลีโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองนะครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับ ถ้าคิดว่าสิซื้ออีหลียังโทรมาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขายในราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าเฮา ขายในราคามัน ไปขายมองใดก็ ขายราคาซ้ำนี่ไหมครับพี่น้องครับอันนี้ส่งให้ฟรีพร้อมสองร้อยกิโลเมตรครับพี่น้องครับ นี่ครับเพราะว่าผมกับหูจักราคากลางอยู่ครับว่ามันนี่ไปได้ซ้ำใดมาได้ซ้ำใดครับพี่น้องครับผมสำรวจ ทุกอาทิตย์เกือบทุกเมื่อแล้วครับพี่น้องครับสำออกสำรวจราคากลางครับพี่น้องครับเนี่ยฝากเกษตรกร ท่านใดอยาก มีงัวราคาถูกไปเลี้ยงก็ลองเข้ามาพิจารณาเมืองนะครับพี่น้องครับ งัวหลักพันทุกตัวครับพี่น้องครับ เพื่อแนวทางมันตรงกันเพื่อพ่อแม่พี่น้องมักก็โทรมาหาผมฝากเบอร์โทรทีนึงครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ